ดาวบิดหนุ่ม อี.เทค ประกาศศักดา สาม ปีซ้อนผงาดนั่งบัลลังก์แชมป์ Yamaha Moto Challenge Season สิบ พร้อมครองถ้วยพระราชทานสุดยิ่งใหญ่ ปิดฉากการแข่งขัน Yamaha Moto Challenge สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้นักเรียน และนักศึกษาอาชีวะเอกชนทั่วประเทศ พิสูจน์ฝีมือในสนามแข่งจริง ทั้งในด้านเทคนิค ความรู้ และการทำงานเป็นทีม โดยเข้าสู่ซีซั่นที่ สิบ แล้วสำหรับปีนี้ท่ามกลาง สิบแปด สถาบันอาชีวศึกษาเอกชนที่เข้าร่วม เพื่อศึกษาด้านทักษะช่างยนต์และมอเตอร์สปอร์ต ภายใต้แนวคิด Active Learning ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของโครงการ ผลการขับเคี่ยวกันมาทั้งฤดูนั้น นักบิดหนุ่มหมายเลข สามสิบเก้า สุภชีพบุญศรีโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถพาทีมวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก หรือ อี.เทค จังหวัดชลบุรีคว้าแชมป์รายการนี้เป็นปีที่ สาม ติดต่อกัน พร้อมรับถ้วยพระราชทานไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ถือเป็นเครื่องยืนยันถึงความมุ่งมั่น ความสามารถและศักยภาพของเยาวชนไทย ที่เติบโตจากเวทีแห่งนี้ และพร้อมที่จะก้าวเดินอย่างมั่นคงบนเส้นทางอาชีพสายมอเตอร์สปอร์ตต่อไปในอนาคต
ไทยยามาฮ่ามอเตอร์นะครับประเทศไทยผู้ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นการสนับสนุนการจัดการศึกษาระดับอาชีวศึกษาได้ดีอย่างยิ่งครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขัน Moto Challenge Season สิบนะครับซึ่งเราทำกันมาอย่างต่อเนื่องผมมองว่า ทักษะที่นักเรียนนักศึกษาได้รับเนี่ยนะครับไม่ใช่เพียงการมาแข่งรถนะครับแต่ว่าเป็นการพัฒนาทักษะที่ทางบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์เนี่ยได้ได้สอนให้กับ นักเรียนนักศึกษาของเราอย่างครบอันนี้คือคือสิ่งที่ทางสมาคมนะครับมีความยินดีและยินดีให้การสนับสนุนในอย่างต่อเนื่องก็คิดว่านะครับอะไรที่ทางด้านอาชีวศึกษาเอกชนจะ ช่วย support นะครับให้กับทาง บริษัทไทยยามาฮ่าได้เนี่ยเรายินดีครับ
ครับสำหรับวิทยาลัยเองเนี่ยก็ได้ร่วมโครงการ Yamaha Moto Challenge เนี่ยผลสำเร็จก็ถือว่าปีนี้เราได้ กระวังครองถ้วยพระราชทานเป็นครั้งที่สามก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เรานำภาพภาคภูมิใจให้กับวิทยาลัย ครับสำหรับนักแข่งเองเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเป็นเป็นทีมช่าง ก็ได้เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จก็อยู่ในทีมก็ได้ถ้วยพระราชทานปีนี้ มาเป็นนักแข่งเองก็ประสบความสำเร็จได้ได้ถ้วยพระราชทานเหมือนกันก็สำหรับนักแข่งเองหรือว่าเจ้าน้ำเนี่ยอยู่กับผมตั้งแต่ปวชหนึ่งก็เห็นฝีมือเห็นทักษะก็เลยเขาเรียกว่าชวน แนะนำเพื่อที่จะพัฒนาให้ตัวเองเนี่ยไปถึงเขาเรียกว่าระดับมืออาชีพได้